Say you play little one, don't forget my son, doing good anywhere. Tuck you in, one within, keep your big arms and to the sand and you spirit one night of it, music of halo time, in the light, in the night, take my hand. You're up to never, never land.
นนทิยากระโดดขึ้นไปแจมด่วน
ลุกไม่ขึ้น ลุกไม่ขึ้น
ขอใช้ประโยคนี้ฮะนี่คือ วงดนตรีที่ไปด้วยกันหมดทั้งวงไปด้วยกันของความหมายของพี่คือการเล่นอารมณ์และอาการ เพราะฉะนั้นจะได้ดูนะฮะข้างบน perform เวทีที่บอกว่าเป็นแบบอย่างที่ดีที่สุดของวงดนตรีที่เขาเป็นกลุ่มก้อนเดียวกันทุกคนมี scene ตัวเองแล้วทุกคนเนี่ยทำหน้าที่ได้อย่างสมบูรณ์แบบ The Combine วันนี้ถือว่าปิดท้ายเวทีหรือมอนสตาร์คิดสมบูรณ์แบบที่สุดขอเสียงทุกคนให้วง Combine ฮะยอดเยี่ยมมาก พี่เชฟเพิ่มอะไรกับน้องนักร้องผู้หญิงไหมครับ
ครูเป็นห่วงว่าคอจะไหวไหมลูกเอ้ย โยกขนาดนี้ครูชื่นชมว่าเด็กๆซ้อมมาดีนะมีการ give and take ให้กันมีการอีกคนหนึ่งโซโล่อีกคนหนึ่งดูอีกคนหนึ่งเป็น backup อีกคนหนึ่งโซโล่แล้วก็แบ่งแชร์เป้าสายตาให้แก่กันและกันครูอยากให้เก็บส่วนนี้ไว้เป็นสิ่งที่ดีแล้วก็ดังแล้วอย่าแยกวงกันนะลูกนะ ดังแล้วก็รวมกันไว้แล้วให้รู้ว่าเฮ้ยกว่าเราจะมาถึงวันนี้ได้เนี่ยที่พวกเราซ้อมกันมาหรือพวกเราแบบรุ่นนี้รุ่นฮอร์โมนทุกคนมีอารมณ์อ่อนไหวของการเป็นศิลปินเพราะฉะนั้นเนี่ย ด้วยความที่อย่าลืมว่าเราเริ่มต้นจากอะไรเราเริ่มต้นจากเรารักกันเราเป็นเพื่อนกันเล่นออกมาตรงนี้แล้วมันออกมาดีขนาดนี้ดูสิคนชอบลูกขนาดไหนเนี่ยจงภูมิใจว่าสิ่งที่ลูกซ้อมสิ่งที่ลูกสละเวลาสิ่งที่ลูกเป็นอยู่เนี่ยมันเห็นผลแล้วว่ามันทำให้คนชอบลูกได้นะเพราะฉะนั้นครูขอชื่นชมการสละเวลามาซ้อมมาเป็นวงดนตรีรวมวงกันแล้วมาทำให้พวกเราสนุกครับขอบคุณมากลูก